สวัสดีครับ เดียเสียแม็กนะครับวันนี้ มาอยู่สุขุมวิทเก่านะครับหน้าโรงพักเมื่อคืนฝนตกหนักก็ เร่งระบายน้ำช่วยเหลือพี่น้องที่บ้านอยู่ริมคลองนะครับ ดันน้ำออกทะเลนะครับ เดี๋ยวมันจะเคลียร์สายก่อนนะครับ เอาสายมันออกครับสายมันแห้งนะครับ อาทิตย์หนึ่งผมยิงครั้งหนึ่งนะครับ สายมันแห้ง ดึงสายออกเคลียร์ออกให้หมดก่อน ครับ หมดแล้วครับก็กลับ โอ้มันเป็นไงครับ อ่าตัวใหญ่ ใหญ่เหรอครับนี่ครับนี่ ใหญ่เหรอครับ ครับนี่ครับ ยิ่งปลาโมเมนต์เนาะมันเนี่ยปะ ยิ่งปลาว่าค่อยแม่นแล้วมันนี่ ครับ มันไม่ใส่แบบ งามๆนะครับยิ่งเลยครับ จะใส่นี่ครับ หมกมิ้นกับลูกจีนนะครับอันนี้ อ่ะ ว้าปลาทูปลาทู ครับ โอ้ปลาถึก ข้าวโอ้ยครับมา กำลังกดกล่องอยู่ครับเนี่ยเห็นปลา สายครับ โอ้ตัวใหญ่มาก ครับได้ครับ โอ้กำลังกินโท่นี่ละกำลังพอปลาทาง ทางต่ำมันน้ำมันดำผมขึ้นมาสูงขึ้นน้ำไหลอู้ร้อยไหลไปยอดปะนี่ ครับ โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ขามหัวหางเลยเป่าคนครับ โดน โดนครับโดน ครับ เอาอย่างเดียวครับ หยุดหยาครับโอ้ร้อยไม่เราพ้นพบคุณ โลไปไงครับ มันเลี้ยวมาตัวใหญ่ๆผมนะ โอ้ มาเถอะ
โอ้ยยิงอยู่อะไรยิงบ่ฮอด ไก่บ่เลย
เดี๋ยวดำๆอยู่ไกลๆอยู่เนาะตัวใหญ่ ตัวตัวนี้ก็มาอยู่ตัวใหญ่แต่ว่าเราต้องสังเกตดีๆ ไปไปแล้วไปแล้ว ไม่หลุดแล้ว ครับหามสายฟ้าตัวไม้ครับไปตัวสวยอยู่ ครับมึงครับเขาใส่งานนะครับครับงามสายฟ้าครับมันวนนะ
งามใส่ว่าแต่พัดดำเองนะครับ
ครับอ่าสุดยอดครับ
พัดไม่
ตัวน้อยก็ยิ่งถือครับ ตัวใหญ่ครับ ถือกระลวกถือกระลวกดึงขึ้นมา ตัวปลาใหญ่ <laughs> ยิ่งอย่างเดียวโอ้ตัวปลาใหญ่ครับ มันปลาเข็งครับ ปลานิ่นนะครับมันเป็นปลาเข็ง กำลังมาทางนี้วะออกมาจากคลองส่งน้ำ
<laughs> ตั้งทางไง หลาย
นี่นะเผลอเข้าเดียวอยู่ใกล้ๆห้องนี่แหละ
แมน มาก็ยิงแต่นั่นยิงไปฮอดปั๊มปอปอท้อไปนั่นก็ขึ้นพอฟัง ถ้าน้ำบ่ไหล เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลายหญ้าเนี่ย เห็นบ่เนี่ยแดงแดงสองสามแดงหมดนั่นน่ะ
โอ
เนี่ยแดงนี่นี่เห็นบ่น่ะ
้ ของผมมาชัด เห็นพอล่างๆเลย มันว่า
สองแผงเลย
คนละ คนละเหลี่ยมเลย
งาน
พูดพูดตัวใหญ่นั่นน่ะโอ้แม่บอกไงเลย โอ้ไปแล้ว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 นั่นละยิง
เห็นแล้ว เออร้อยเราไปน่ะ
ยิงไหม
มาแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
กลับมาหาแล้ว
อะไรล่ะ เอ้ยโดนเต็มเต็ม เต็มเต็ม <laughs> โอ้พอดินเลยวะ
หัวนี่ พากันวิ่งไกลคนนอกครับบ่ล้มก็ดีอยู่
มันบ่ล่มเลยครับแดดออกนี่โอ้คักเลยเหรอ เดี๋ยวไปจอดวิ่งตัวนี้ถึงสะพานมันเดี๋ยว
ไงด้วยล่ะ
เออนี่ใส่โอ้บอสะพานบ่ดินเหรอแม่ <laughs> ครับ บ่ดินครับบ่ดินครับ
เออเมื่อผมขึ้นต้นไม้ก็เจอรุ่นนี้แหละ
ถ้ารุ่นนี้โอเคเลยตอนที่มันแดดออกมันลอยรุ่นนี้เต็มเลย
ผมขึ้นต้นไม้ยิงรุ่นนี้แหละแต่มันอยู่ไกล
ยอดโทรมาพอดีมาแม่มาแม่